Bitcoin จะเกิดการขาดตลาดขึ้นในไม่ช้า เนื่องจากว่ามีผู้จัดการกองทุนชื่อดัง เขาบอกว่าวิกฤตของ Bitcoin อาจจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้นะครับว่าวิกฤตนี้จะเป็นอะไร และมีผลต่อ Bitcoin ยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon วันนี้นะครับ เราได้นำเสนอเรื่องหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับว่าวิกฤตของจำนวนเหรียญ Bitcoin เนี่ยมันจะเกิดขึ้น กลไกโดยรวมนะครับ คือกลุ่มพวกวาฬนี่แหละนะครับ เข้าไปเก็งกำไรในตลาด ก็คือกว้านซื้อเหรียญนะครับ พอเมื่อถึงได้กำไรมาแล้ว ก็จะโฮเหรียญเอาไว้ใน cold wallet นะครับ แล้วก็เก็บเหรียญเอาไว้ ฉะนั้นกลุ่มพวกวาฬเนี่ยก็มีการวางแผนมี pattern อย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นนายทอยเกเยสกี้หัวหน้าฝ่ายการลงทุนผู้จัดการพอร์ตการลงทุนอาวุโสนะครับของ Skype Capital ซึ่งเป็นกองทุน Hedge Fund นะครับที่มีสินทรัพย์ภายใต้มูลค่าถึง เจ็ดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ คาดว่าวิกฤตอุปทานของ Bitcoin กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ฉะนั้นในระหว่างการให้สัมภาษณ์ของบูมเบิร์กเมื่อเร็วๆนี้ เกเยสกี้นะครับได้ตั้งข้อสังเกตว่านักลงทุนสายโฮคือพวกชอบเก็บถือระยะยาวหรือพวก วี ไอ นะครับหรือกลุ่มพวกวาฬนี้เองกำลังเริ่มแห่สะสม Bitcoin มากขึ้นและวางแผนจะถือครองเหรียญไว้ในระยะยาว ในคำพูดของเขาเขาบอกว่าหากคุณมองไปที่ข้อมูลเครือข่ายในตอนนี้นะครับคุณจะเห็นว่านักลงทุนสายโฮจำนวนมากกำลังแห่ซื้อเหรียญจากผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมในตลาดในช่วงปลายปีที่แล้ว และมันอาจจะก่อให้เกิดวิกฤตอุปทานที่คล้ายกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้ว ในเดือนตุลาคมนะครับที่ผ่านมาราคา Bitcoin เนี่ยก็ได้พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเนื่องจากว่า PayPal นะครับเริ่มเปิดให้ได้รับอนุญาตในการซื้อขายเงินสกุลดิจิตอลนั่นเองนะครับแพลตฟอร์มของตนภายใต้หลังจากนั้นเนี่ยราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนักลงทุนสถาบันก็เริ่มเข้ามาโฮเหรียญต่างๆมากขึ้นคือพวกวาฬนี่เองจนทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งไปถึง หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ กลุ่มนี้นะครับเราก็จะเห็นเลยนะและวันนี้ผลปรากฏว่า PayPal เนี่ยเปิดฟังก์ชันใหม่นะครับเปิดการลงทุนแบบใหม่ เมื่อก่อนตอนเปิดมาใหม่ๆให้กลุ่มนักลงทุนเนี่ยเข้ามาซื้อแค่สัปดาห์ละหนึ่งดอลลาร์ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับแล้วก็พอไปสักพักหนึ่งผ่านไปสักสองหรือสามเดือนก็ปรับขึ้นมาที่ สองหมื่น ดอลลาร์ ตอนนี้ปรับขึ้นมาถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อสัปดาห์แล้ว จะเทรด สบายใจเลยนะครับ ซื้อเท่าไหร่ ซื้อไป หนึ่งแสน ดอลลาร์คือ limit ของคุณ และอีกหน่อยเนี่ย มันจะกลายเป็นการปลดล็อกที่ unlimit ก็หมายความว่า PayPal เนี่ย ตอนนี้เขามองไงนะครับ คือเขามองแล้วว่านักลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยกำลังหรือนักลงทุนสถาบันหรือกลุ่มวาฬเนี่ย จะแห่กันเข้ามาซื้อ Bitcoin อย่างแน่นอน ฉะนั้นเขาต้องกินส่วนแบ่งของเค้กอะ ไปให้ได้มากที่สุด นั้นส่วนแบ่งของเค้กในตอนนี้นะครับ เขาก็เห็นแล้วว่าเขาจะกินให้ได้มากที่สุด เขาถึง เปิดให้มีการลงทุนที่มากขึ้น เพราะเขาก็หวังว่าเม็ดเงินจำนวนมากของกลุ่มพวกวาฬจะเข้ามาบนแพลตฟอร์มของ PayPal ได้เหมือนกัน PayPal คาดไปแล้วนะครับ วางหมากไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ และดูสถิติดูความเป็นไปได้ และความเป็นไปได้นี้ เกิดขึ้นแน่ๆ และการเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ ก็จะทำให้เงินเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยเข้ามาใน PayPal มากขึ้น และเมื่อมา PayPal มากขึ้น PayPal ก็อีกหน่อยอาจจะกลายเป็นกระดาน Exchange นะครับ หรือว่า ทำอย่างอื่นอีกขาย หุ้นคริปโตไหม แบบ Binance อ๋อ ตอนนี้ลืมไปนะครับว่า Binance โดนโจมตี แต่ก็ไม่แน่นะครับว่า มันจะเกิด อะไรที่มากขึ้น อย่าง PayPal จะมีลูกเล่นที่มากขึ้น นอกจากการชำระเงิน การซื้อขายสินค้า การโอนเงินนะครับ ในรูปแบบตอนแรกแค่ดิจิตอลดอลลาร์ ตอนนี้กลายเป็นเงินสกุลคริปโตสิ จนกลายเป็นการที่ PayPal มีลูกเล่นต่างๆมากขึ้นเท่านั้นเอง และ PayPal ก็จะใหญ่ขึ้น ผมว่าอีกหน่อยไม่แพ้ Binance นะครับ แต่ตอนนี้ก็ เบรกไว้ก่อน ดูกันต่อไป มันก็ไม่แน่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ดังนั้น PayPal จะเป็นอีกตัวแปรหนึ่งนะครับในอนาคต ซึ่งตรงเนี้ยอย่าง ทรอย เจเยสกี้เขาก็บอกไว้แล้วว่าตัวแปรจริงๆก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก PayPal นั่นแหละ และผมหวังว่า PayPal จะเป็นคำตอบ มาต่อกันในข่าวนะครับ เขาบอกงี้นะครับว่าแม้ผู้จัดการกองทุน Hedge Fund ชื่อดังจะมองว่า Bitcoin จะไปในกระแสบวก แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยอมรับว่ากองทุนของเขาได้มีการปรับลด position คือเปลี่ยนการลงทุนนะครับ เขารู้ว่า Bitcoin จะมีการเกิดฟองสบู่ครั้งใหญ่ โดยเขา นับตั้งแต่นะครับ Bitcoin พุ่งทะลุจนสูงสุดตลอดกาลในเดือนเมษา หลังจากนั้นเป็นต้นมาราคาก็ร่วงลงเรื่อยๆจนแตะจุดระดับที่ สามหมื่น ดอลลาร์หรือ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และตอนนี้มีการซื้อขายกันระหว่างที่ สามหมื่น ดอลลาร์ถึง สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ และในรอบนี้ก็ประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ถึง สามหมื่นห้าพัน Skybright Capital กล่าวว่าพวกเขาได้ทำการลด position ของ Bitcoin เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับในการจัดสรรเงินทุนบางส่วน ไปเพิ่มให้กับ Ethereum แทน Bitcoin จะเป็นผู้นำในตลาดในแง่ของการเก็บรักษามูลค่านะครับแต่ Ethereum เนี่ยจะเป็นเรื่องของผู้นำในตลาดนั้นการการทำธุรกิจ ในแพลตฟอร์มของบล็อกเชน ในธุรกรรมเกี่ยวกับบล็อกเชนต่างๆ ฉะนั้น Ethereum จะเป็นการเกิดของธุรกิจต่างๆ แต่ Bitcoin เป็นการรักษามูลค่าครับ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะมีกระแส นะครับ อย่าง Goldman Sachs เนี่ย นะ หรือว่า ภาคการลงทุนสถาบันเนี่ยเขามองว่า Ethereum เนี่ยอีกหน่อยมันจะเป็นการเก็บ รักษามูลค่าทางดิจิตอลได้ดีที่สุดมากกว่า Bitcoin ก็ตามนะครับ แต่ของ ของคนนี้นะครับ ผู้นำกองอ่าผู้จัดการกองทุนอย่างทอยเกเยสกี้เนี่ยเขาบอกว่า มันต้องเป็น Ethereum สิ อ่ามันต้องเป็น Bitcoin สินะครับ ที่จะรักษามูลค่าและ Ethereum เป็นอย่างอื่น แต่ภาคการลงทุนเขากลับมองอีกอย่างนะครับ ก็เราจะให้เห็นถึง สองด้านด้วยกันนะครับ ฉะนั้น Ethereum นะครับก็เป็นผู้นำตลาดในแง่ของการใช้ธุรกรรม ดังนั้นเราจึงมีความกระจายความเสี่ยงในหลากหลายพื้นที่มากขึ้น ซึ่งโดยสรุปแล้วเรามีขนาด position ทั้งหมดประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนที่แล้วกองทุนได้เปิดเผยคำคาดการณ์ว่า ทองคำจะแตะพุ่งจุดสูงสุดภายในปีหน้า แต่มันอาจจะเป็นการที่ดีกว่าถ้าเกิดคนลงทุนใน Bitcoin เพราะ Bitcoin ให้ผลตอบแทนที่ดีและสูงกว่านั่นเอง ฉะนั้นทำไมคุณจะไม่มาถือ Bitcoin ล่ะครับ คุณคิดว่ายังไงนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ ระหว่าง Ethereum กับ Bitcoin ท่านคิดว่า Ethereum จะมาแทน Bitcoin ได้หรือไม่นะครับ และ จะสามารถเอาชนะ Bitcoin ได้หรือไม่ในอนาคตข้างหน้านะครับ ไม่ใช่หมายถึงเร็วๆนี้กดหนึ่งนะครับ สองนะครับคือ Ethereum ไม่มีทางชนะ Bitcoin ได้หรอกนะครับ มันก็แค่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเท่านั้น อีกตัวเลือกของนักลงทุนนะครับ ฉะนั้นทาง Skybyte Capital เขามอง Ethereum เป็นแค่อีกหนึ่งตัวเลือกของการลงทุน แต่ว่าพวกกลุ่มธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง Goldman Sachs หรืออะไรพวกนี้นะครับ เขามองว่า Bitcoin เนี่ยเป็นตัว รักษา เอ่อ Ethereum เป็นตัวรักษามูลค่านะครับท่านเชื่ออย่างไรนะครับ ก็แล้วแต่ละกันเพราะว่าคลิปนี้เราเคยทำเอาไว้นะครับว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะที่เป็นสถาบันนะครับพวกกลุ่มนัก พวกกลุ่มนักลงทุนสถาบันเขาเชื่อว่า Ethereum เป็นตัวเก็บรักษามูลค่า เอายังไงกันแน่ท่านเชื่อว่า Ethereum จะชนะ Bitcoin หรือไม่ นะกดหนึ่ง กดสองคือไม่มีทางได้แน่นอนนะครับ ก็ลองตอบมาแล้วกัน ให้ความคิดเห็นได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมหวังว่า เราจะท่านผู้ชมจะช่วยนะครับในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ปุ่มติดตามนะครับโดยเฉพาะเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมเยียนได้นะครับเพราะว่าในกลุ่มนี้ก็เป็น Community ล้วนๆแหละ นะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันให้ความคิดเห็นกันว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่าทุกคนจะ นั่นด้วยกันนะครับและจะรวยไปด้วยกัน และสำหรับ กลุ่ม ไลน์ นะครับก็ผมแนะนำว่า ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาทักผมในกลุ่ม นะครับ เพราะว่าใน Facebook นะแล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้เพราะว่าบางทีอ่ะ ลิงก์อ่ะ มันมีการอัปเดตแบบเรียลไทม์เลย ฉะนั้นการอัปเดตแบบเรียลไทม์เนี่ย เออมันจะทำให้นะครับ ลิงก์ต่างๆที่ที่ผมติดแท็บไว้ตรงด้านล่างเนี่ยมันไม่สามารถเข้าได้กลุ่มมันเต็ม ฉะนั้นเรามีกลุ่มที่สองนะครับก็สามารถเข้าไปได้เลย เดี๋ยวเราจะอัปเดตไว้ให้นะครับ ทักมาทาง Facebook เดี๋ยวเราส่งลิงก์ไปให้แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันผมหวังว่าพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปกับช่อง Coin New Moon ด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ